เอาละปู่ได้เวลาที่เราต้องแยกจากกันแล้ว ผมสัญญาผมจะหาคนที่ฆ่าปู่มาลงโทษให้ได้
<laughs> ก้องภพแกรู้ตัวแล้วนี่ แกคิดจะมาฆ่าฉันอย่างนั้นเหรอ คงไม่ง่ายไปหน่อยหรอก <laughs> เลี้ยวฆ่าหลานแกซะ ฆ่าก้องภพซะ จงไปเด็ดหัวก้องภพมาให้ข้า ไม่ <laughs> ไปฆ่ามันซะ ไปฆ่ามัน ฆ่าช้าจ๋ามาด้วยก็ดีนะ ฉันจำได้อยู่เลยเมื่อตอนนั้นมันยังยิงฉันอยู่เลย <laughs> แต่ว่าก็น่าเสียดายที่ไม่โดนอันดุลิมอนมาขัดขวาง <laughs>